นี่คือเครื่องชั่งอาหารเพื่อสุขภาพที่ถูกคิดค้นและพัฒนาโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศ ด้านชีวกลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ที่ได้มีการสำรวจอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือโรค NCD พบว่าในพื้นที่ที่ดูแลมีอัตราค่อนข้างสูง เมื่อเปรียบเทียบกับประชากรทั้งประเทศ เนื่องจากไม่มีการควบคุมอาหาร ประกอบกับพฤติกรรมการรับประทานอาหารของประชาชนในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไป ส่งผลทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมา หากควบคุมปริมาณอาหารได้จะช่วยลดอัตราการป่วยหรือเสียชีวิตจากโรคเบาหวาน หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังชนิดอื่นๆได้
สำหรับตาชั่งอาหารเพื่อสุขภาพชิ้นนี้นะคะ เราเกิดจากการที่ด้วยหน่วยงานเราอะค่ะเป็นสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นะคะ ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงเกี่ยวกับการควบคุมโรคไม่ติดต่อ ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เรามีการเก็บสถิติค่ะ อัตราป่วยอัตราตายของผู้ป่วยเบาหวาน เราพบว่าในเขตสุขภาพที่ 9 ซึ่งประกอบไปด้วย 4 จังหวัดค่ะ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมีอัตราป่วยตายจากโรคเบาหวานเนี่ยคิดเป็นร้อยละ 2.97 นะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับระดับประเทศแล้วอ่ะค่อนข้างจะสูงกว่าระดับประเทศ เพราะระดับประเทศอยู่ที่ประมาณ 2.79 นะคะ เราถึงพยายามคิดนวัตกรรมเพื่อที่จะช่วยในการสนับสนุนให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเมื่อเราควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้แล้ว จะช่วยลดอัตราการป่วยแล้วก็ตายจากโรคเบาหวานได้ค่ะ
โดยที่เปรียบเทียบ คนไข้ที่ทดลองก่อนใช้อะค่ะว่าระดับน้ำตาลเดิมเนี่ย มีระดับสูงและหลังจากใช้งาน เครื่องชั่งนี้ ในกำหนดเวลาในการทดลองค่ะ หลังจากใช้งานก็คือระดับน้ำตาลต้องลดลงนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันควบคุมโรคเบาหวานให้กับประชาชน
สำหรับการพัฒนาเครื่องชั่งอาหารเพื่อสุขภาพนั้น ผู้ประดิษฐ์ได้มีการเพิ่มเติมฟังก์ชันในการควบคุมปริมาณอาหาร ให้ตรงตามเกณฑ์ที่แพทย์หรือนักโภชนาการกำหนด อาทิการกำหนดเพศของผู้ป่วยได้ สามารถแยกชนิดของอาหารได้ ผ่านจอแสดงผลที่ได้มีการตั้งโปรแกรมไว้ให้เหมาะสมกับผู้ป่วย ทำให้ง่ายต่อการรักษาและวินิจฉัยของแพทย์ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องชั่งทั่วไปที่สามารถชั่งได้เฉพาะน้ำหนักอาหารเท่านั้น
เครื่องชั่งทั่วไปคือเครื่องชั่งน้ำหนัก นะครับคือใส่อะไรลงไปมันก็ได้น้ำหนักแต่เครื่องชั่งตัวนี้ก็คือว่า เราสามารถที่จะบอกได้ว่าเรากำลังชั่งอะไรอยู่ เช่นถ้าเราใส่เนื้อเข้าไปแล้วเรากดฟังก์ชันว่าเรากำลังชั่งเนื้อเนี่ยมันก็จะบอกว่าชั่งเนื้อด้วยปริมาณที่คุณต้องการเท่าไหร่ถ้าเกินเมื่อไหร่มันก็จะมีการเตือนแจ้งเตือนขึ้นมาว่าปริมาณของเนื้อที่คุณจะได้รับต่อมื้อเนี่ยเกินกว่าที่กำหนดตามมาตรฐานของทางโภชนาการเรานะประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวบอกได้คือแจ้งเตือนก็ได้ได้น้ำหนักก็ได้ครับได้2อย่างที่ถูกดีไซน์ถูกออกแบบขึ้นมาสำหรับเป็นการใช้แบบเฉพาะเจาะจง
จะเห็นได้ว่าเครื่องชั่งอาหารเพื่อสุขภาพถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการควบคุมอาหารสำหรับผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์แล้วว่าต้องได้รับการควบคุมปริมาณอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เพื่อให้ง่ายต่อการรักษา และสามารถลดอัตราการป่วยและเสียชีวิตที่เกิดจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้